สวัสดีครับพบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยานะครับ วันนี้เราจะมาพบกับรถ FRR นะครับ210 แรงม้านะครับวันนี้จะมาแนะนำในการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับเกียร์เป็นส่วนสำคัญของรถบรรทุกอยู่แล้วเป็นการส่งกำลังให้เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับถ้าเกียร์เกิดการชำรุด หรือมีการระยะรุนเยอะมันก็จะทำให้เวลาเข้าเกียร์เข้ายากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ ช่างปล่อยเลยครับ น้ำมันเกียร์เราเปลี่ยนกันทุกๆ 40,000 กิโลนะครับ ก็มีการเปลี่ยนสีนะฮะน้ำมันเกียร์เนี่ยเวลาเปลี่ยนสีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีไปทางเข้ม จะไม่ดำนะครับ ทุกท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะน้ำมันเกียร์ไม่ดำเปลี่ยนทำไมน้ำมันเกียร์จะเปลี่ยนสีไปทางเข้มจะไม่ดำครับหน้าที่ของน้ำมันเกียร์ก็คือรับแรงกดของเฟืองนะครับ รุ่นนี้6เกียร์เดินหน้า และที่สำคัญ รุ่นนี้นะครับถ้าทุกท่านใช้ FRR 210 แรงอยู่ที่สำคัญเป็นน้ำมันเกียร์พิเศษนะครับตัวนี้ เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์ 80 90 นะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวกล้องแพนดูสเปคนะครับ เป็นน้ำมันเกียร์พิเศษนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ อย่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไม่ตรงเบอร์นะครับ จะทำให้เกียร์ชั่นชำรุดได้เสียหายได้เลย น้ำมันเกียร์รุ่นนี้ใช้กี่ลิตรครับช่าง5 ลิตร 5.3 ลิตรนะครับใช้ไม่เยอะครับแต่ข้อควรระวังคือต้องใช้น้ำมันเกียร์เบอร์ 80 90 เท่านั้น ห้ามใช้เบอร์อื่นนะครับใช้เบอร์อื่นเกียร์ชำรุดแน่นอน เชิญครับช่าง ครับ โอเคเติมเลยครับช่างขออนุญาต ค่อนข้างจะเติมยากนิดนึงนะครับเพราะจุดในการเติมมันอยู่ด้านในนะฮะ แนะนำนะครับหาก ลูกค้าไม่สะดวกเปลี่ยนเองนะครับ เข้ามาเปลี่ยนที่เฮียฮงดีกว่าครับ น้ำมันเกียร์นี่เราเปลี่ยนรวมทุกอย่างประมาณ1ชั่วโมงก็เสร็จนะครับ เพราะหลังจากเปลี่ยนแล้วเราต้องทดสอบวิ่งด้วยเนาะใช่ไหมครับช่างนะครับ ประมาณ5ลิตรครับผม โอเคไหมฮะช่าง โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะเต็มแล้วนะครับ เห็นไหมครับน้ำมันสีจะไม่เหมือนของเดิมนะฮะ อันเมื่อกี้ตอนแรกจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ตอนนี้จะกลายเป็นสีขาวและใสแล้วนะครับ น้ำมันเกียร์จำไว้นะครับจะไม่เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ จะเปลี่ยนสีเป็นเข้มขึ้น เปลี่ยนใหม่จะใสขึ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวลูกน้องเฮียฮงจะต้องทำความสะอาดก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะฮะ นะครับ เชิญครับช่างเช็ดทำความสะอาดได้เลยครับ ทุกครั้งนะครับที่มาใช้บริการที่เฮียฮงนะครับ เราจะใช้ประแจปอนใช่ไหมครับนะฮะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ใต้ท้องรถ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่องเราจะต้องมีการควบคุมคุณภาพโดยการใช้ประแจปอนเสมอนะฮะโดยเฉพาะเกียร์มันเป็นอลูมิเนียม นะครับเกียร์เป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่เหล็ก ถ้าเราไปขันแรงๆมันจะทำให้เสื้อเกียร์แตกนะครับซึ่งข้างนอกตอนนี้มีปัญหาเรื่องเสื้อเกียร์แตกกันเยอะมากนะฮะผมแนะนำนะครับมาที่เฮียฮงเรามีการตรวจสอบคุณภาพโดยใช้ประแจปอนให้ทุกครั้งนะครับเชิญครับช่าง นะครับช่างก็จะมีการเช็คให้นะครับ พอดังเป๊ะนี่คือถึงค่าที่กำหนด ค่อนข้างเปลี่ยนยากนิดนึงนะฮะน้ำมันเกียร์เพราะว่าจุดที่เข้าจะลำบาก นะฮะ โอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ marker นะครับเป็นการตรวจสอบ ก่อนส่งมอบนะฮะ นะครับนั้นเดี๋ยวผมให้ช่างทำความสะอาดต่อนะ
ครับ
ครับเรียบร้อยอันนี้ช่างอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อตะครับ
ชื่อตานะครับมีแฟนยัง
ยังครับ <laughs>
ยังไม่มีนะฮะนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราต้องปล่อยให้ช่างทำงานต่อนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามคลิปของเฮียฮงนะฮะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ